สวัสดีครับเราชื่ออะไรครับ
ชื่อแกงส้มค่ะ ชื่อเตย
สถานะของเราสองคนครับ
มีแฟนแล้วค่ะ โสดโสดจีบได้
เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลาย
งั้นเดี๋ยวเราถามแกงส้มก่อนนะแฟนกับเราใครจีบก่อนนะ
แฟนค่ะ
สิ่งไหนที่เราประทับใจในแฟนคนนี้มั้างไหมครับ
น่ารักค่ะ เป็นคนอบอุ่น
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน
คำไหนที่แฟนพูดแล้วเรารู้สึกใจอ่อนไหม
แบบเวลาส่งรูปอะไรไปเขาก็แบบแคป แล้วก็เขาก็ชมตลอดเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าแฟนดูคลิปนี้อยู่เราอยากจะบอกเขาว่าอะไรครับ
รักค่ะ รักค่ะ
รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
เราต่อไปเลย เรามีสเปคที่เราชอบไหม
ไม่มี ต้องคุยเอาเอง
ถ้าหากจะขอลองคุยกับเธอได้ไหม
มีสัตว์เลี้ยงที่เราชอบไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
มันบอกมาสักอย่างนึงได้ไหม
ชอบเธอ
ชอบพี่
ใช่
ชอบมา แล้วมาคอยห่วงใยเธอชอบมาดูแล
ถ้าสมมติว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบเราเราอยากจะบอกเขาว่าอะไรครับ
ทักมา
บอกว่าหน่อยครับ
CH1 ROY 0
ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้น
Mega Style
ปาดาปาดาปาปาดาปลาดาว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 